มา สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วในช่วงของสายเปย์ส่งของนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ pingping เช่นเคย และนี่คือของขวัญจากทางบ้านของเรานั่นเอง มี FC ส่งมาให้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใครส่งมาและข้างในเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปเปิดในห้องกันนะคะ ตอนนี้ขอยกก่อน ลิฟต์เสียค่ะ นี่นะคะก็เป็นของขวัญนะคะจากทางบ้านนะคะที่ส่งมานะคะ ชื่อคุณสุธานนท์นะคะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะคะนี่เขาบอกว่าขอบคุณนะครับที่เสียสละเวลามาคุยกับผม อันนี้ค่อนข้างที่จะดราม่ามาก ก็ขอบคุณนะคะที่ส่งของขวัญมาให้นะ อ่ะ โอเค อันนี้เขาอาจจะยังไม่รู้ตัวนะคะ ว่าเขาจะมาอยู่ในคลิปนี้ ดูกันว่าจะเป็นอะไรทายถูกหรือเปล่า ใหญ่มาก นี่ฮ่าฮ่าทำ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 มันก็คือตุ๊กตาเองโอ้โห ตัวใหญ่มาก อันนี้ก็ ไหนดูดิ ตัวใหญ่เท่าแบบ pingping ลงไปได้อะ เนี่ย โอ้ แสดงว่าตัวใหญ่เท่าตัว pingping นะคะอุ้ยเอากล่องไปก่อน ไว้ด้านข้าง นี่ อยากได้ไหม ก็อยากแจกอยากให้นะ แต่ว่าอันนี้เป็นที่ FC ส่งมาให้จริงๆนะคะ ก็คงจะให้ไม่ได้ อ๋อ นี่ แกะตรงตูด นี่ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะส่งของขวัญมาให้ pingping นะคะ ก็สามารถส่งมาได้นะคะ ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ ทิ้ง เดี๋ยวจะเขียนเอาไว้ให้นะคะ นี่ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวมา นั่นก็คือเจ้าหมีน้อย ก็ไม่น้อยนะ ตัวใหญ่ ใหญ่กว่าตัวนี้อีกนะคะ นี่ดูดิ ใหญ่มาก ชอบอะคือแบบชอบมาก โอ้ ถูกใจมาก ถูกใจมากเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่ส่งของขวัญมาให้ pingping ด้วยนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้านะคะ ดูว่าจะเป็นอะไรและใครจะเป็นผู้ส่งของมาให้ pingping นะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ก็อย่าลืมนะคะ กด Subscribe ให้ช่อง pingping ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามคลิปใหม่ได้ที่ตรงนี้ ปริ้งด้วยแล้วกันนะคะอ่ะเพื่อนๆคะช่วยกันคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ช่วยกันตั้งชื่อเจ้าน้องหมีตัวนี้นะคะ ว่าอยากให้น้องหมีตัวนี้ชื่อว่าอะไร ชื่อใครเด็ด ชื่อใครโดนใจนะคะ เดี๋ยว pingping จะเอามาตั้งเป็นชื่อน้องหมีตัวนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ